ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto World Review วันนี้เราจะพาคุณมาลงลึกกับหนึ่งในรถซีดานคอมแพคที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ นั่นก็คือ Toyota Yaris ATIV 2026 รถคันนี้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ไม่เพียงแค่ดีไซน์ใหม่ที่สดใหม่และความพรีเมียมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการผสมผสานระหว่างความประหยัดน้ำมัน ความใช้งานได้จริงและความหรูหราในราคาที่เอื้อมถึงได้ในรีวิวแบบละเอียดนี้เราจะพาคุณไปดูทั้งการออกแบบภายนอก สมรรถนะการขับขี่คุณภาพภายในห้องโดยสารและแน่นอนเรื่องราคาที่คุณจะได้รู้ว่าคุณจะได้รับอะไรจาก ยาริส เอทีไอวี ใหม่คันนี้ ทันทีที่คุณเห็น Toyota Yaris ATIV 2026 สิ่งแรกที่สะดุดตาคือความโมเดิร์นและพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน Toyota ได้แรงบันดาลใจมาจากรถซีดานรุ่นใหญ่ของตัวเองทำให้รถคันนี้ดูมีมิติและสง่างามขึ้น ด้านหน้าใช้กระจังหน้าแบบทราเปโซอิดขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและมีพลังมากขึ้น ขนาบด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light ในตัว กันชนหน้ามีเส้นสายที่โค้งเว้า ทำให้รถดูเตี้ยและกว้างขึ้นเพิ่มความมั่นใจเมื่ออยู่บนท้องถนน มุมมองด้านข้างดูคล้ายคูเป้ด้วยเส้นหลังคาที่ไหลลื่นเส้น character line ที่เรียบคมและขอบโครเมียมเล็กๆรอบกระจกเพิ่มความหรูหราส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟท้าย LED แบบโอบล้อมดีไซน์ใหม่ฝากระโปรงท้ายเรียบหรูพร้อมสปอยเลอร์เล็กๆเพิ่มกลิ่นอายความสปอร์ตในสีขาว ยาริส เอทีไอวี ดูพรีเมียมเป็นพิเศษสะท้อนแสงได้สวยงามและโชว์เส้นสายตัวถังอย่างเด่นชัดโตโยต้ายังปรับปรุงแอโรไดนามิกให้ดีขึ้นอีกด้วยซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแต่ยังช่วยลดเสียงลมในห้องโดยสารเมื่อขับความเร็วสูง ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Toyota Yaris ATIV 2026 ยังคงให้ความสำคัญกับการบาลานซ์ระหว่างความประหยัดและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.2 ลิตรที่ปรับจูนใหม่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT แม้จะไม่ใช่เครื่องแรงแบบสปอร์ตแต่เหมาะมากกับการขับในเมืองและเดินทางไกลบนถนนในประเทศไทย การส่งกำลังราบรื่นเกียร์ CVT ทำงานต่อเนื่องนุ่มนวลการตอบสนองคันเร่งกระฉับกระเฉงกว่ารุ่นก่อนด้วยซอฟต์แวร์และชิ้นส่วนที่เบาขึ้น จุดเด่นที่สุดยังคงเป็นความประหยัดน้ำมัน โดยโตโยต้าระบุว่าสามารถทำได้ถึง 23 กิโลเมตร ลิตรในสภาพการขับขี่ที่เหมาะสม ทำให้เป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดที่สุดในกลุ่มนี้ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลและเสถียรภาพที่ดีขึ้น ซับแรงกระแทกจากหลุมบ่อได้ดีขณะเดียวกันก็ยังคงให้ความมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้ง พวงมาลัยเบาในความเร็วต่ำเพื่อความคล่องตัวเวลาเข้าจอด แต่จะหนืดขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูงเพื่อความมั่นใจมากขึ้น โดยรวมแล้วการขับขี่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เงียบและพรีเมียมเกินกว่ารถในคลาสเดียวกัน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ ยาริส ATIV คุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงคุณภาพที่ยกระดับขึ้น Toyota ปรับปรุงห้องโดยสารให้โปร่งสบาย ทันสมัยและออกแบบอย่างใส่ใจแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบแนวนอน พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้านล่างเป็นปุ่มและลูกบิดควบคุมที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย วัสดุภายในได้รับการยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน มีพื้นผิวแบบ soft touch ในตำแหน่งสำคัญ เพิ่มด้วยแถบตกแต่งเมทัลลิกที่ลงตัว และยังมีตะเข็บเย็บตัดสีตัดบนเบาะนั่งอีกด้วย ในรุ่นท็อปคุณจะได้เบาะหนังแบบเจาะรู พวงมาลัยหุ้มหนังและไฟส่องสว่างบรรยากาศภายในที่ให้ความหรูหราในยามค่ำคืน เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีและนั่งสบายแม้เดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและที่วางศีรษะเพียงพอสำหรับรถซีดานขนาดกระทัดรัดทำให้ใช้งานได้จริงทั้งครอบครัวเล็กๆ หรือบริการร่วมเดินทางการเก็บเสียงก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน ห้องโดยสารเงียบอย่างน่าประทับใจแม้ขับบนทางด่วน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ท หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่หลังพวงมาลัย และช่อง USB หลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โตโยต้าไม่ได้ละเลยเรื่องความปลอดภัย ยาริส ATIV มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงเป็นมาตรฐาน เช่นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันในรุ่นท็อปคุณจะได้เทคโนโลยี Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ฟีเจอร์เหล่านี้เคยมีเฉพาะในรถราคาแพงกว่านี้มากทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ ไม่ว่าคุณจะขับในกรุงเทพที่การจราจรหนาแน่นหรือออกทริปยาวในวันหยุดสุดสัปดาห์ ต่อไปเรามาดูเรื่องราคากันบ้างซึ่งเป็นจุดขายที่สำคัญของ ยาริส ATIV ในประเทศไทย Toyota Yaris ATIV 2026 มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ รุ่นเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณ 550,000 บาท ซึ่งก็มีอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันอยู่แล้วรุ่นกลางจะเพิ่มล้ออัลลอยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น และวัสดุภายในที่อัปเกรดส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มชุด เบาะหนังและเครื่องเสียงพรีเมียมราคาอยู่ที่ราว 700,000 บาทเมื่อพิจารณาถึงดีไซน์เทคโนโลยีและความสบายที่ได้รับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มซับคอมแพคในไทย เครือข่ายศูนย์บริการของโตโยต้าที่ครอบคลุมและชื่อเสียงด้านความทนทานยังช่วยลดค่าบำรุงรักษาและทำให้มูลค่าขายต่อสูงอีกด้วย โดยรวมแล้ว Toyota Yaris ATIV 2026 ตอบโจทย์ทุกข้อมันดูมีสไตล์และพรีเมียมภายนอก ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน มอบประสบการณ์ภายในที่เกินคาดและทั้งหมดนี้มาในราคาที่คุ้มค่าสำหรับคนรุ่นใหม่ครอบครัวเล็กๆ หรือใครก็ตามที่มองหารถซีดานขนาดกระทัดรัดที่เชื่อถือได้และทันสมัย ยาริส ATIV คือหนึ่งในตัวเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดในตอนนี้ หากคุณกำลังคิดจะอัปเกรดรถหรือซื้อรถคันแรก คันนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชม Auto World Review และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวเชิงลึกแบบนี้อีกในครั้งต่อไป